สุดคลองบางกอก น้อยพายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยโสมกายปากพี่ตะโกนกูถึงยอดชูเพื่อนรวมตายไม่รู้ว่าเจ้าจมหายลอยไปแห่งไรเล่านา ใจพี่แทบขาด แล้ว มือคงยังจ้างยังแก้วตามหานางแก้วดวงตา ศพน้องเจ้าลอยล่อง อยู่ใต้ท้องสุธาราหรือว่าลอยออกนอกเจ้าพระยาจึงค้นหาไม่พบศพบัวลอย โอ้เจ้าว่ายน้ำไม่เป็น ยังลงว่ายเล่น เพียงเห็นชื่นเย็นนิดหน่อย น้ำเชี่ยวยิ่งเหลือเจ้าจึงเป็นเหยื่อคลองบางกอกน้อยจิตใจ ที่ให้เศร้าซอยถึงบัวลอยแม่จอมขวัญ สุดลาสุดฟ้าเขียว เธอเป็นแม่พระองค์เดียวที่เหนี่ยวใจรัก คงมัน เจ้าสิ้นใจต่อหน้า ด้วยพี่ฟ้า เจ้าไม่ทันเหมือนพี่พิฆาตเด็ดดวงชีวัน จอมขวัญนงนุช จุดบูชา
สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับศิลป์สโมสรค่ะที่ได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องลูกทุ่งนะคะปี 2541 ค่ะ ครูชัยชนะบุญโชติค่ะมากับเพลงนี้ค่ะ บางกอกน้อยนะคะ กับเสียงร้องที่ออดอ้อนนะคะ แล้วก็ระโหยโรยแรงแบบนี้เนี่ยนะคะ เป็นเสน่ห์ในการโหนเสียงของครูชัยชนะเลยนะคะ กับเพลงนี้ค่ะ ซึ่งครูชัยชนะนะคะ จะเป็นหนึ่งในศิลปินแห่งชาติค่ะ ที่จะมาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ใช้บทเพลงเนี่ยแหละค่ะในการที่จะระดมทุนนะคะ จัดตั้งกองทุนเพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือศิลปินที่กำลังตกทุกข์ได้ยากซึ่งตอนนี้นะคะ มีหลายท่านเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากตัวแทนของนักร้องนะคะ แล้วก็หนึ่งในประธานจัดงานนี้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับเราค่ะ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงค่ะ ครูชัยชนะบุญณโชติค่ะ และประธานการจัดงานในครั้งนี้เป็นหนึ่งในประธานการจัดงานนะคะ คุณวินัยพันธุรักษ์ค่ะ และนักร้องอีกหนึ่งท่านนะคะ ผู้หญิงคนเดียวบนเวทีในวันนี้นะคะ คุณอุมาพรบัวพึ่ง สวัสดีทั้ง3ท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านมากเลย วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ได้ฟังเพลงที่ครูร้องแล้วขนลุก <laughs> ครูเสียงสูงสูงนะคะ เพลงนี้เฉพาะเพลงนี้เสียงสูงหรือจริงๆแล้วครูนี่เสียงสูงตลอด
ก็ สูงสูงทุกเพลงฮะ
<laughs> สูงทุกเพลงใช่ไหมคะ
เพราะว่ายังร้องคีย์เดิมอยู่
โอ้โห
ยังพอไหว
เทพมากนะคะอาวินัยใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเพลงก่อน แล้วก็ผ่านเวลาไปแล้วยังร้องคีย์เดิมอยู่นี่แสดงว่า
ครับนักร้องที่ มีเสียงอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นพรสวรรค์มากๆเนื่องจากว่า คีย์ที่จะบางเพลงนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไปเล่นคีย์อื่นก็ไม่เพราะต้องเล่นคีย์นี้
ครับ
ต้องเล่นคีย์นี้จะเพราะ
แหมนี่ถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นนะ
ค่ะ ค่ะยังไงคะ
อายุ 14 15มันจะแจ๋วกว่านี้
โอ้โหนี่ก็แจ๋วจ้าบเลย
นี่มันจะ 80 แล้วเนี่ย จะ80แล้ว
นี่ก็แจ๋วมากๆแล้วค่ะแล้วคือ
ครับ
เพลงนี้เนี่ยจะต้องเสียงอย่างเงี้ยจะต้องโหนโหนใช่ไหมคะแล้วต้องแบบละห้อยละโหยหาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ โอ้โหจริงๆเลยเพลงนี้กว่าจะร้องได้และลำบากมากเลย
แล้ว
การประพันธ์ของอาจารย์พิพัฒน์บริบูรณ์เป็นผู้แต่ง
ค่ะ
บางทีบางท่านถามว่าเอ๊ะ ที่มาที่ไปหรือที่ไปที่มาของเพลงนี้นะ
ยังไงคะ
มันมายังไงเอ๊ะผมก็บอกผมตอบไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้เขียน
ค่ะ ผมไม่ได้แต่งเอง
แต่อาจารย์พิพัฒน์บอกว่าในคลองบางกอกน้อยมีศาลครับมีศาลนะเจ้าแม่บางกอกน้อยเนี่ยนะ เจ้าแม่บัวลอยเขาว่างั้นแต่ผมก็ไม่เคยไปเห็นนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ แล้วเพลงนี้นะเขาไปให้ใครแต่ใครร้องก็ไม่มีใครร้องกัน
ทำไมล่ะคะ
มันไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มีใครร้องนะ
เกี่ยวกับแบบมีคนตายในเพลงอันนั้นเกี่ยวไหมคะ
ครับ หรือว่าตอนแรกเขาไม่ได้ชื่อเพลงนี้นะเขาใช้ชื่อเพลงว่าศพลอย
อ๋อเหรอคะ อุ้ย
ชื่อดุเดือด
อันนี้จริงป่ะคะเนี่ยไม่ใช่ชื่อบางกอกน้อยชื่อศพลอย
นะ แล้วใครมาเปลี่ยนให้เป็นบางกอกน้อยผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ค่ะ
นะ
แต่ว่าครูไม่มีปัญหากับการรับร้องเพลงนี้
ครับเพราะว่า ไอ้ที่ไม่มีปัญหาเพราะว่าร้องแล้วผมได้ทองด้วยครับ ร้องชิงทองจากพิพัฒน์บริบูรณ์ ครับเพลงนี้
ค่ะอันนี้เป็นหนึ่งในเกร็ดความรู้นะคะอาวินัยคะที่เราได้ทราบทุกครั้งเลยเวลาที่
ครับ
ครับ
มีศิลปินแห่งชาตินะคะ
ครับครับ
มาร่วมให้เกียรติกับศิลป์สโมสรแบบนี้นะคะขอ
ครับ
ครับ
อนุญาตพูดถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยนะคะอาวินัยคะชื่อเต็มๆของคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็ความสำคัญ
ครับ แด่ครูผู้ยิ่งยงพยงมุกดานะครับความสำคัญของท่านก็คือท่านเป็นปรมาจารย์นะครับเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเรา
ค่ะ ค่ะ
ผมเองก็อยู่บ้านท่านนะครับสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็เอาเพลงของพี่ชัยชนะเนี่ยไปร้องนะฮะดอกดินสวินฟ้าสุดคลองบางกอกน้อยไปประกวด
ค่ะ
สมัยนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เกิดมาจากท่านนี่แหละเพราะนั้นก็ ยามนี้ ท่านปณิธานว่าอยากจะมีกองทุน มาช่วยเหลือศิลปินนะครับแล้วท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเราก็อยากสืบปณิธานของท่าน
ค่ะซึ่งคอนเสิร์ตที่จัดที่เพื่อเป็นการสืบสานปณิธานของครูพยงจัดปีนี้เป็นปีที่2แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ปีที่แล้วก็ได้จัดไปแล้วแล้วก็มีการนำรายได้ไปช่วยใครอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ไปช่วยศิลปินที่เจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนั้นนะครับในช่วงนั้นแต่ปีนี้เราก็มีศิลปินที่เราจะช่วยอยู่เหมือนกันนะครับจากรายได้ที่เราจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะตั้งใจจะช่วยใครบ้างคะ
ก็จะมีอดิเรกจันเรืองท่านหนึ่งนะครับท่านก็ฟอกไตอยู่นะครับคุณเสรีรุ่งสว่าง
ค่ะ
คุณสายันสัญญาเป็นต้นนะครับเป็นต้น
อ๋อคือที่ตอนนี้ที่เราได้ข่าวกัน ที่เป็นข่าวแบบตามหน้าหนังสือพิมพ์ตามโทรทัศน์ทุกอย่างเลยก็คือคุณสายันสัญญานะคะนักร้องเสียงแหบเสน่ห์นะคะเรียกว่าเป็นหนึ่งในราชาเพลงลูกทุ่งซึ่งมีแฟนคลับมากมายแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เพิ่งมีคอนเสิร์ต
ครับ ครับครับ ครับครับ ครับ
ของคุณสายันสัญญาซึ่งเป็นคล้ายๆคอนเสิร์ตเหมือนบอกว่าจะอำลาเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นกำลังใจมากกว่านะคะ
กำลังใจให้
ครับ
เพราะว่าเป็นกำลังใจที่ดูสิคะแบบคนมาเนืองแน่นเลยทำให้เห็นว่า คือคนที่รักศิลปินเนี่ย
ครับ
รักแบบรักแท้นะคะ
รักแท้รักแท้เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะ
รักแท้จริงๆนะคะ
แท้
ไม่ว่าจะแบบจะยังแบบจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจะตอนแข็งแรงนะคะหรือตอนลำบากยังไงแฟนๆเหล่านี้เนี่ยแหละจะออกมาเพื่อช่วยเหลือ